แพมมี่ นางเอก เจ็ดร้อย ล้าน เผยสาเหตุไม่ได้รำแก้บนก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ แพมมี่ สุธิดา นางเอกภาพยนตร์สัปเหร่อ เจ็ดร้อย ล้าน ได้มาออกรายการคุยแซ่บโชว์ เผยสาเหตุไม่ได้รำแก้บนก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ต้องเต ผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อได้แต่งหญิงในชุดไทย รำแก้บนที่อีลีน่าคาเฟ่ของนักร้องดังก้องห้วยไร่ ที่จังหวัดสกลนคร มีทีมงานและนักแสดงสัปเหร่อมาร่วมรำด้วย หลังจากนั้นต้องเตและก้องห้วยไร่และทีมงานก็ขึ้นรถแห่ โปรยทานให้กับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญ จำนวนเงินที่โปรยทานมีมูลค่ามากกว่า สองแสน บาท ล่าสุดนั้นแพมมี่ สุธิดา นางเอกภาพยนตร์สัปเหร่อ เจ็ดร้อย ล้าน ได้ออกรายการคุยแซ่บโชว์ ช่วงหนึ่งนั้นเผยสาเหตุไม่ได้รำแก้บน ก่อนเกิดเรื่องอัศจรรย์ เธอได้กล่าวว่าวันนั้นแต่งตัวจัดเต็มพร้อมรำแก้บน แต่ไม่ได้ไปรำเพราะว่ามาไม่ทัน เนื่องจากฝนตกรอบนอกทั้งหมด ยกเว้นบริเวณที่จัดพิธีบวงสรวงฝนไม่ตก แล้วรถก็ติดมาก ตนเองเดินทางจากกรุงเทพ ตีรถเข้าจังหวัดอุดร แล้วก็ไปแต่งตัวที่อุดร มันก็เลยไม่ทัน หลังเดินทางใกล้จะถึงประมาณหนึ่งกิโล ฝนก็ไม่มีแล้ว ปรากฏว่าแดดจ้า